ครับสวัสดีครับ คือเก่าแล้วครับพี่น้อง อยู่กับทีมงาน สงวนพัฒนาการเกษตรเรียวครับ ลงแปลงเก่าแล้วครับสองร้อยสามสิบเที่ยวครับเพิ่มอีก มาท่านแล้วอยู่ครับมื้อนี้ มื้อนี้สิปิดงานครับได้อีกแปดสิบ แปดสิบเที่ยวนะครับ รถดำมาหาคันครับมื้อนี้จอดประจำการสาม กำลังเดินทางมาอีกคันหนึ่งครับ อีกคันหนึ่งครับท่านได้ออกจากบ้านอยู่ครับอีกคันหนึ่ง เบิ่งวิวงามครับ วิวป่าใหม่ รถ ปลาเขียว กับรถเสียโอม ไกลครับนี่คันหนึ่งกำลังเดินทางมาครับ รถตะวีครับคันนี้ จำทีมงานอีกคันหนึ่งครับ โอ้ลองนี่ผม ไม่ลอง เอาบัน พาพี่น้องไปเบิ่ง มอง ลุ่งดินครับอัน ครับเองไทยเองครับ